แซมสไตล์ คุณะคุเรีย พ้อกันอีกเทื่อนึง พ้อกันอีกเทื่อนึงค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ มาทักทายเฉยๆ บ่มีหยัง พี่กอดนัว เฮียเจ้าคุยลองมาไกเอง พี่กอดนัว ลองทดสอบดูว่ากล้องจะดูดีไหม กล้องกับตัวจริงอะ ตัวจริงกับในกล้องวิดีโอคนละภาคหรือเปล่าดู แต่ก็โอเคอยู่นะ โอเคหยัง เพราะว่ามันมีความสุข เห็นเจ้าของงามมันก็มีความสุขพี่น้อง เรื่องปกติเนาะ เอาไว้ตั๋วเจ้าของเล่นไง มีความสุขไปมื้อๆ มีหยัง แต่ว่าคิ้วบ่มาเลยพี่น้อง คิ้วหาย คิ้วหาย ไม่มีอะไรมาก อยากคุยด้วย อยากมาทักทายท่านผู้ชม อาจจะมีน้องๆ หนูๆ นะคะ ที่ฟังที่ติดตามอยู่นะ หลายๆ คนอยู่นะคะ ขอบใจมาก ขอบคุณค่ะ แล้วก็มีพี่ๆ หลายๆ คนนะคะ ที่ให้กำลังใจอยู่ในการติดตาม ในการกดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณค่ะ อาจจะไม่เยอะนะคะ อาจจะไม่กี่ไลค์ แต่ก็เป็นกำลังใจให้กับตัวเอง ในการที่จะทำคลิปต่อๆ ไปค่ะ บางคลิปอาจจะเป็นคลิปง่ายๆ คลิปอยู่ในสวนอย่างนี้ ไปกินส้มตำอย่างนี้ แต่คลิปนี้จะเป็นคลิปแรก อาจจะเป็นคลิปที่ 2 คลิปแรกจะเป็นคลิปแนะนำพูดเป็นภาษาโกยนะ เว้าภาษาโกย เนิบๆ โชว์ๆ ซึ่งเป็นคลิปที่พี่เกร็งนะ เพราะว่าคลิปแรกที่วัวแซงคลิปวิดีโอ YouTube นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่เว้าภาษาโกยลองนะคะ เป็นครั้งที่ 2 ในการพูดภาษาโกยนะคะ ภาษาส่วย เยียเว้าลองน่ะ เพราะว่าหลายๆ ท่านนะคะ หลายๆ ครอบครัวนะคะ วิบืนสอนภาษาโกยอ่อนก่อนนะคะ ภาษาโกยก็จางหายจีนะคะ ทั้งๆ ที่ก็ลองตัวเองนะคะ บางท่านอาจจะไม่เข้าใจ คิดว่าตัวเองไม่ใช่ลูกส่วยนะ แต่จริงๆ แล้วเป็นลูกส่วยนะคะ แต่เวลาไปพูดไปว่าคนอื่น เฮ้ย งวงกอนโกยหันว่า จริงๆ ไม่ใช่นะคะ ตัวเองก็เป็นส่วยนะ รากเหง้าของตัวเองไปสืบไปถามมาดูก่อนนะ บางทีมันจะถูกตัวเองนะ คุณตาคุณยายเขาเป็นส่วยนะ คุณพ่อไม่พูดส่วยนะ คุณแม่ไม่พูดส่วย แต่ตัวเองก็ไม่พูดส่วย นะคะ ก็ ไม่มีอะไรมากมายก็คืออยากมาพูด โดยเฉพาะหนูๆนะคะหลายๆหลายๆคนหลายๆท่าน ไม่เข้าใจนะคะว่าตัวเองเป็นส่วยเพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้ภาษาตัวเองรู้จักรากเหง้าตัวเองนะคะ รากเหง้าตัวเองก็คือ ตาคุณยายนะคะภูมิใจในความเป็นรากเหง้าตัวเอง ดีใจที่เกิดเป็นลูกส่วย ถ้าไม่ได้คุณตาคุณยายเป็นส่วยเราคงไม่ได้เกิดมาเป็นคนเนาะนะคะวิถีชีวิต วิถีชุมชนของเราเนี่ยของส่วยน่ะ ภาษาโกยเราต้องนับถือ ใบนับถือญาติผู้ใหญ่นะคะให้ความเคารพอาจจะมีภาษา ภาคกลางมาด้วยภาษา อีสานด้วยนะคะ มีอยู่3ภาษานะคะที่ สาวคำกำลังจะเว้าอาจจะมี3ภาษามีภาษาส่วยแน่ภาษาลาวแน่และภาษาภาคกลางที่หลายๆท่านที่อยากฟังอยากติดตามสามารถติดตามได้สามารถฟังได้ค่ะพี่น้องนะคะ ฝากกดแชร์และก็กดไลค์ให้กำลังใจนำนะคะเพื่อจะทำคลิปต่อๆไปสำหรับลูกส่วยนะคะก่อนโกย นะคะอาจจะมีหลายๆอย่างที่อยากจะนำเสนออยู่นะคะในวิถีชีวิตของส่วยนะคะของโกยนะคะ แต่ว่ามื้อนี้เนี่ยจะมาเกริ่นเป็น เว้าสู่ฟังซื่อๆนะคะว่า รากเหง้าของเรานะ คือส่วยเนาะนะคะคือส่วยนะภูมิใจในความเป็นส่วยวัฒนธรรมของเรา บางอย่างเราอย่าไปตามวัฒนธรรมแต่ข้างนอกมากเกินไปจนลืมวัฒนธรรมในส่วยรู้จักกราบไหว้รู้จักเคารพผู้ใหญ่ มีสัมมาคารวะแล้วก็ รู้จักความเกรงใจเนาะนะคะ ความเป็นพี่เป็นน้อง นะคะความเป็นญาติ ถือว่าเป็นเรื่องที่ ชุมชนชาวส่วยนะคะที่ยังคงรักษาไว้นะคะบางชุมชนนะคะเดี๋ยวมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งก็จะพาไปดูชุมชนที่มีจุดเด่นนะคะในการดำรงชีวิตนะคะยังคงอยู่ ก็ถือว่า อยากจะนำเสนออยู่นะคะแต่วันนี้ก็ดีใจที่ได้มาเล่านะคะดีใจที่ได้มาคุย นะคะจะไม่เยอะนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะคะขอบคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณหลายๆกันแล้วกันพี่น้องที่ให้การต้อนรับนะคะที่การไปกดแชร์กดไลค์นะคะกดติดตามนะคะขอบคุณแซมไซคุณอาคูเรียนะคะขอบคุณบักลานะคะขอบคุณอีลานะคะขอบคุณอันเนาะนะคะขอบคุณอีหลาอีนางอีคำนะคะที่มาเบิงติดตามนะคะบางเทื่ออาจจะ เครียดแน่เนาะนะคะแต่ว่าบ่เครียดเดี๋ยวจะมีสาระดีๆมาฝากตอนนะคะแต่ว่าเพียงคลิปนี้ก็ จะคุยกันแค่นี้ก่อนนะคะโอกาสหน้าแล้วจะนำเรื่องราวต่างๆมาเล่าสู่กันฟังนะคะในเรื่องของ หลายๆอย่างนะคะ ที่อยากจะเล่าให้ฟังนะคะ แต่มื้อนี้ก็ขอบอกแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ